สวัสดีพี่น้องชาวนาเมะทุกคนด้วยนะครับพบกับผมในช่อง Fantasy world กับการสปอยอนิเมะ taboo tattoo ศึกรอยสักต้องห้าม ตอนที่ 5-6 แล้วครับกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวในตอนนี้ มีปริศนามากมายเกี่ยวกับเรื่องรอยสักที่ยังไม่เปิดเผยออกมาอนิเมะแอคชั่นเรื่องนี้จะสนุกแค่ไหนก็ไปรับชมการสปอยกันเลยครับผม เปิดเรื่องมาในตอนที่ 5 นะครับ เจ้าหญิงอริยพัฒน์ก็เดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่น และผู้หญิงที่มารอต้อนรับเจ้าหญิงก็คือคนจากหน่วยหายนะที่ 4 ทางฝั่งอิเช่นะครับก็ต่อสู้กับ2คู่หูนักฆ่า ลูกน้องตัวประกอบของอิเช่ก็ถูกฆ่าตายตามระเบียบแล้วครับ เปิดนี้ทำหาอะไรเจ้าไวเปอร์โคตรซาลิดไม่ได้เลย ทางฝั่งยายแมวหน้านิ่งก็ไล่วิ่งเป็นจรวดเลยล่ะครับ ไล่ล่าทหารที่อยู่รอบๆ ตายเป็นเบือ อิเช่นี่ก็เข้าดวลตัวต่อตัวกับเจ้าไวเปอร์ ยิงปืนเข้าใส่หน้าเต็มๆละครับ แต่ก็ได้แผลแค่หัวแตกเท่านั้นเอง อิซซี่ก็ตกใจละครับ ไอ้บ้านี่มันใช่คนหรือเปล่าวะเนี่ย ทางฝั่งยายแมวหน้านิ่งดูคล้ายเหมือนหายตัวได้ละครับ กระสุนยิงเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่โดนตัวเธอสักที หายตัวผ่านตู้คอนเทนเนอร์ไปมา พี่แว่นก็พยายามบอกตำแหน่งของยายแมวหน้านิ่งผ่านวิทยุสื่อสาร แต่ก็ไม่เป็นผลละครับ เธอไวมากเลย ทหารถูกฆ่าตายไปจำนวนมากเลย แต่แล้วพระเอกกับโทโกะก็มาถึงแล้วครับ พระเอกได้ใช้พลังรอยสักเข้าต่อสู้ แต่เหมือนว่าจะไม่สูสีเลย โดนยำสเละเทะ โทโกะที่ได้ยินพี่แว่นพูดผ่านวิทยุสื่อสารของทหารที่ตายแล้วล่ะครับ โทโกะจึงหยิบขึ้นมาคุยด้วย พี่แว่นจึงขอให้โทโกะนั้นเอาเครื่องรับสัญญาณนี้ไปให้กับพระเอกละครับ โทโกะก็ทำตามขว้างวิทยุสื่อสารให้พระเอก พระเอกก็คุยกับพี่แว่นแล้วก็วิ่งหลบดาบไปด้วยละใครบอกให้มันเอามือเปล่ามาสู้กับดาบวะเนี่ย พี่แว่นก็บอกวิธีเอาชนะให้ละครับ ว่าความสามารถของยายแมวหน้านิ่งคือ หลักเกณฑ์ความไม่แน่นอน บางทีถ้าไม่มีใครมองดูเธอ คงไม่สามารถกลับเป็นปกติได้ละครับ พระเอกก็เลยหลับตาทำให้โดนฟันก็ไม่เป็นอะไรละครับ พระเอกก็รู้ทริคเข้าให้แล้วละครับ พอถูกจู่โจมอีกทีก็เลยหลับตา แต่คราวนี้โดนฟันละครับ เพราะมีคนมองดูยายแมวหน้านิ่งอยู่ นั่นก็คือโทโกะนั่นเองละครับ โทโกะที่กำลังตกใจ พลังรอยสักก็เปิดใช้งานละครับ พุ่งเข้าจู่โจมยายแมวหน้านิ่ง แต่ก็สู้ยายแมวหน้านิ่งไม่ได้ โดนเตะกระเด็นไปเลย และแล้วกำลังจะถูกฆ่าละครับ พระเอกก็เลือดขึ้นหน้า ใช้เลือดของตัวเองปลดปล่อยพลังไวท์แมกเกอร์ออกมาทำให้พื้นกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ จนโทโกะกับยายแมวหน้านิ่งร่วงลงไปข้างล่างละครับ พระเอกก็กระโดดตามลงไป ไปอัดยายแมวหน้านิ่งกลางอากาศไปเลย แล้วก็รับตัวโทโกะก่อนจะถึงพื้นอย่างเท่ละครับ ยายแมวหน้านิ่งที่แพ้ไปแล้วก็บอกให้พระเอกฆ่าเธอซะ พระเอกก็บีบคอจะต่อยละครับ แต่ก็มีแมวเร่ร่อนตัวเดิมมาขวัญหน้าพระเอกเข้า แมวเร่ร่อนก็สู้สุดใจ เพื่อปกป้องยายแมวหน้านิ่งละครับ พระเอกก็ตัดสินใจไม่ฆ่าเธอ และบอกไปว่า เธอเองน่ะก็มีเพื่อนเหมือนกันนี่ แต่ยายแมวหน้านิ่งก็บอกไปว่าพระเอกน่ะไม่เข้าใจตัวเธอหรอก ขณะที่กำลังคุยกันอยู่ เจ้าหญิงก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ละครับ ทั้งสามคนก็ตกใจ พระเอกในตอนนี้ก็รู้สึกเวียนหัวมากเลย จากการเสียเลือดมากละครับ หรือมันเป็นแผนการอะไรของพระเอกก็ไม่ทราบละ เข้าไปซบหน้าอกของเจ้าหญิง เจ้าหญิงก็เลยจับพระเอกเข้ามาจูบมันซะเลย ยายแมวหน้านิ่งก็ไม่พอใจจะล้างรอยจูบให้เจ้าหญิงละ โดยการใช้ปากเธอจูบแทน ดูฉากนี้นี่ยายแมวหน้านิ่งนี่หมดมาดนักฆ่าไปเลยล่ะครับ เจ้าหญิงก็ดันเธอออกแล้วครับ และบอกไปว่าเรื่อง XX แบบนี้นี่ค่อยทำกันทีหลัง อยู่นิ่งๆไปก่อน เจ้าหญิงก็หันมาพูดกับพระเอกว่า แล้วนายคืออาคาสึกะ จัสตินใช่ไหม มันก็เป็นชื่อจริงของพระเอกนั่นแหละครับ พระเอกมีชื่อจริงว่าอาคาสึกะ เซงิ เหมือนเจ้าหญิงต้องการยืนยันอะไรสักอย่างล่ะ พระเอกก็ตกใจละครับ ที่เจ้าหญิงรู้จักชื่อจริงของพระเอก และแล้วเจ้าหญิงก็พายายแมวหน้านิ่งหายตัวไป แต่ฝั่งอิชชี่กับเจ้าไวเปอร์ก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดละครับ เจ้าไวเปอร์มีความสามารถในการควบคุมน้ำหนักของสิ่งของได้อย่างอิสระ ส่วนอิชชี่นั้นมีความสามารถในการใช้ระเบิดอากาศ ทั้งสองก็ต่อสู้กันอย่างสูสี อิชชี่ก็งัดไม้เด็ดละครับ เป็นกระสุนอากาศแรงระเบิดสูงกระหน่ำยิงเจ้าไวเปอร์ทำให้อิซซี่เป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างมาก อัดเจ้าไวเปอร์จนหมอบกระแตไปเลย แต่แล้วครับอิซซี่ก็โดนกับดักแบบเดิมเป็นครั้งที่สองทำให้ขยับตัวไม่ได้ เจ้าไวเปอร์ก็หยิบปืนขึ้นมา จะยิงอิซซี่แล้วครับ แต่ลิซ่ากับลูกน้องก็เข้ามาช่วยได้ทัน ลิซ่านั้นหนีออกมาจากห้องขังในรถได้แล้วล่ะครับ ก็ร่วมมือกับอิซซี่กระทืบเจ้าไวเปอร์โคตรสลิดสปางตายไปเลยทีเดียว พวกอิซซี่ก็คิดว่าภารกิจจับกุมเจ้าไวเปอร์สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ที่ไหนได้ล่ะครับ เจ้าหญิงกับยายแมวหน้านิ่งก็โผล่มา ลิซ่ากับอิซซี่ก็ตกใจที่เจ้าหญิงมาอยู่ที่นี่ ลิซ่าก็โกรธมากละครับ ที่เจ้าหญิงมาช่วยเจ้าไวเปอร์ ลิซ่าไม่ยอมให้เจ้าหญิงพาเจ้าไวเปอร์หนีไป เจ้าหญิงก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ฆ่าฉัน แล้วก็ชิงตัวกลับไปสิ เจ้าหญิงก็แสดงพลังรอยสักให้ดูละครับ มีเงายักษ์ขนาดใหญ่อยู่ข้างหลังเธอ และนั่นก็คือรอยสักไลท์ทิกเกอร์ พระเอกกับโทโกะก็วิ่งตามเข้ามา ทำให้ลิซ่ารู้ว่าพระเอกเป็นสิ่งที่อิซซี่นั้นปิดบังเอาไว้ สุดท้ายแล้วพวกอิซซี่ก็ทำได้เพียงปล่อยให้เจ้าหญิงหนีไป ตัดภาพมาที่อิซซี่นะครับก็ถูกสอบสวนจากท่านนายพล เกี่ยวกับเรื่องของพระเอกละ แต่ก็ไม่ถูกลงโทษอะไร ท่านนายพลให้อิซซี่รับผิดชอบเรื่องของพระเอก ให้ตลอดรอดฝั่งเท่านั้นเอง พระเอกมาออกเดทกับโทโกะก็เจอกับเจ้าหญิงกับยายแมวหน้านิ่งแล้วครับ โทโกะก็ขอประลองกับเจ้าหญิง โดยการแข่งขันเล่นปิงปอง แต่เป็นการดวลที่สุดยอดมากแล้วครับ ตีปิงปองเร็วระดับโลกเลย สุดท้ายแล้วโทโกะก็แพ้ให้กับเจ้าหญิงไป โดนลูกปิงปองตีเข้าเต็มๆแล้วครับ พระเอกนี่ดราม่าอย่างกับว่าโทโกะนี่ตายไปแล้ว ทั้งสามคนก็มาพูดคุยกันที่สวนสาธารณะ เจ้าหญิงก็พูดกับพระเอกประมาณว่าชวนพระเอกนั้นเข้ากลุ่มของเธอละครับ แต่พระเอกก็เหมือนจะไม่ให้คำตอบ เจ้าหญิงก็เลยบอกว่า ถ้าจะเข้ากลุ่มของเธอก็ยินดีต้อนรับเสมอ และก็จากไปละครับ นอกจากกลุ่มของเจ้าหญิงที่สอดแนมดูพระเอกอยู่ตลอดแล้ว ยังมีคนสอดแนมอยู่อีกคน เป็นตัวละครใหม่ที่มีฉายานามว่าบีบีแนะนำไว้ก่อนละครับ พี่แกนี่จะมีบทในตอนถัดๆไป ตัดภาพไปนะครับ พระเอกก็มาคุยกับอิซซี่และพี่แว่น พระเอกก็ถามว่าเป้าหมายของกองทัพสหรัฐ ในการรวบรวมรอยสักคืออะไรกันแน่ อิซซี่ก็ตอบไปตามความจริงแล้วครับว่า กองทัพน่ะต้องการเป็นมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียว และครองโลก รอยสักอาจเป็นอาวุธที่ปลอดภัยกว่านิวเคลียร์ล่ะนะ อิซซี่ก็อยากให้พระเอกอยู่ฝ่ายเดียวกับกองทัพสหรัฐ แต่พระเอกก็บอกไปว่า ฉันน่ะเป็นพวกเดียวกับกองทัพสหรัฐไม่ได้หรอก แต่ว่าขอเป็นพรรคพวก ช่วยหยุดยั้งสงครามกับพวกอิซซี่ละครับ เป็นคำพูดซึ้งกินใจเลยทีเดียว อิซซี่ก็เลยถือโอกาสบอกพระเอกไปว่า จะมาอยู่บ้านพระเอกนับจากนี้ไป คือพระเอกพังบ้านของพวกอิซซี่ไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไม่มีที่อยู่อาศัย พระเอกก็ได้แต่จำยอมตามระเบียบละครับผม จบสปอยตอนที่ 5 เปิดเรื่องมาในตอนที่ 6 ก็มีใครบางคนโทรมาบอกอิซซี่ว่า จะขอยืมตัวพระเอกหน่อยละกัน คือเหมือนว่าอิซซี่จะรู้จักกับชายคนนี้ด้วยละครับ ชายคนนี้ก็พาพระเอกมาที่ฐานวิจัยของอาณาจักร ในประเทศญี่ปุ่นละครับ เขาคืออดีตรอยสักทรมันของเจ้าหญิง มีฉายานามว่าบีบี ผมจะเรียกบีบีไปก่อนละกันนะครับ ฐานวิจัยนี้เอามนุษย์มาทดลองหลายสิบคนเลยทีเดียว บีบีก็ชวนพระเอกถล่มฐานทดลองนี้ละครับ พระเอกก็ใช้ไวแม็กเกอร์ละครับ ถล่มเข้าไปในฐานวิจัยทำให้สัญญาณเตือนภัยนั้นดังขึ้นมาละครับผม ไอ้พระเอกนี่ทำอะไรไม่คิดเลย ทั้งสองคนก็วิ่งเข้าไปในฐานวิจัย ในโอกาสนี้ทั้งคู่ก็ได้คุยกันละครับทำให้รู้ว่าบีบีนั้นมีรอยสัก Light Trigger เหมือนกัน รอยสัก Light Trigger นั้นมีอยู่ 4 คน เท่ากับจำนวนของซากโบราณสถานของรอยสัก โบราณสถานของรอยสักมีอยู่ 4 แห่งบนโลก และ 2 แห่งอยู่ในการครอบครองของอาณาจักรเซรินิสถาน และอยู่กับอเมริกาหนึ่งทำให้อเมริกานั้นเสียเปรียบละครับ และเป้าหมายที่เจ้าหญิงมาอยู่ญี่ปุ่นก็คือ โบราณสถานของรอยสักที่ 4 ที่ยังไม่มีใครครอบครองละพระเอกกับบีบีก็บุกเข้ามาในส่วนของสถานวิจัย ก็เจอกับมิสเตอร์ติงตองกับลูกน้องสาวสวยละครับ เจ้ามิสเตอร์ติงตองก็ปล่อยมนุษย์ทดลองที่ฝังระเบิดไว้ข้างในออกมาจัดการทั้งสองคนละครับ พระเอกก็ต่อสู้ค่อนข้างยากละเพราะว่ามนุษย์ทดลองนั้นมีพลังพิเศษอยู่เหมือนกัน แต่ก็มีผลมาจากการวิจัยละครับ พระเอกก็หืดขึ้นคอเลยทีเดียว บีบีก็ได้สอนพระเอกให้รู้ถึงพลังที่แท้ทรูพี่แกก็โชว์พลัง Voice Maker จัดการมนุษย์ทดลองทั้งหมด โดยทำให้สลบไปละครับ โดยไม่ต้องฆ่า มิสเตอร์ติงตองก็โกรธมากละครับ เฮ้ยอะไรสั่งระเบิดให้ทำงานมันซะเลย แต่ก็ error ละ ระเบิดในตัวมนุษย์ทดลองถูกบีบีจัดการไปเรียบร้อยแล้ว บีบีก็เข้าไปจัดการมิสเตอร์ติงตองกับลูกน้องละครับ บีบีก็สอนให้พระเอกรู้ว่า พลังที่ไร้เทียมทานก็คืออุดมคติที่แท้จริง เหล่ามนุษย์ทดลองทุกคนก็ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัย และบีบีเหมือนจะไม่ได้ฆ่านักวิจัยนั้นไปละครับ แค่ทำให้หมดสติไป ตัดมานะครับบีบีก็มาเจอกับไวท์แมน ก็คือคุณลุงในตอนต้นเรื่องที่ให้รอยสักกับพระเอกนั่นเอง บีบีก็เอาข้อมูลวิจัยมาให้กับไวท์แมน ทั้งสองคนก็ร่วมมือกันเพื่อที่จะต่อต้านอาณาจักรเซรินิสถาน ในวันต่อมานะครับอิซซี่ก็ตามตัวจนเจอกับบีบีละครับ แท้จริงแล้วชายคนนี้เคยเป็นพันตรีของกองทัพสหรัฐบัสแบ็กสโตน ก่อนจะไปเข้าร่วมกับอาณาจักรเซรินิสถาน และใช้ฉายานามว่าบีบี และก็ทรยศอาณาจักรอีก ชีวิตมันโคตรซับซ้อนจริงๆ ไอ้ชายคนนี้ เหมือนว่าอิซซี่กับบีบีจะมีความหลังที่ลึกซึ้งกันอยู่ เป็นกิ๊กเก่ากันหรือเปล่าก็ไม่รู้ละครับ เอาเฮ้ย แล้วพระเอกตูจะไปอยู่ไหนล่ะ บีบีก็ได้บอกความลับบางอย่างกับอิซซี่ว่า โบราณสถานไม่ใช่พื้นที่ที่มีไว้แค่เก็บรอยสักเท่านั้น แต่มีพลังในการเขียนโลกใบใหม่ เพื่อการนั้นต้องมีซากโบราณสถานทั้งสี่ เป้าหมายของเจ้าหญิงก็คือการเปลี่ยนแปลงโลกใหม่ด้วยพลังของรอยสัก ในตอนนี้เจ้าหญิงอาจจะครอบครองรอยสักทั้งสามไปแล้ว รวมในญี่ปุ่นด้วย ที่เหลือก็คือปกป้องโบราณสถานที่ครอบครองอยู่เพียงหนึ่งเดียวของอเมริกา หลังจากได้ข้อมูลนี้อิซซี่ถึงกับอึ้งไปเลย และดูเหมือนว่าในเวลาที่ผ่านๆมานี้บีบีพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ด้วยตัวของเขาเองเพียงคนเดียวล่ะครับ เอ้ยคนพากย์ก็อยากจะรู้ว่าไอ้นี่มันจะหล่อโคตรเท่ไปไหน ทรยศทั้งสองประเทศเพื่อปกป้องโลกในอุดมคติของตัวเองล่ะครับ ตัดภาพมาที่ฐานวิจัยของเจ้าไวท์แมน ไวท์แมนก็ทดลองการเขียนรอยสักเพิ่มให้กับบีบีเพื่ออัปเกรดพลังเพิ่มขึ้นล่ะครับ ประมาณว่าไม่รับรองความสำเร็จ ขึ้นอยู่กับตัวของบีบีเองว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ แต่เจ้าตัวก็ตัดสินใจทำการทดลองละครับ ทางฝั่งพระเอกมาฝึกวิชากับปู่ ก็ถูกปู่อัดลงไปหมอบกระแต โทโกะก็ได้ฉวยโอกาสนี้จะลักหลับพระเอกมันซะเลย แต่พระเอกก็ลืมตาตื่นขึ้นมาซะก่อน และโทโกะก็ทับไอ้นั่นของพระเอกเรียบร้อย แต่ว่าฉากนี้คิดดีไม่ได้เลยทีเดียว ก็ขอตัดจบตอนที่ 6 แต่เพียงเท่านี้ละครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สรุปให้ท้ายคลิปละกัน
You're never gonna make it, you're not good enough.
โบราณ สถานมีทั้งหมด 4 แห่ง ละครับ
There's a million other people with the same stuff.
ตอนนี้เจ้าหญิงได้ไปแล้ว 3 และเหลืออีก
You really think you're different, man, you must be kidding.
1 ที่อเมริกา
Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
เจ้าหญิง ต้องการรวบรวมพลังทั้งหมดเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก
Too many obstacles, you gotta stop.
พวกพระเอกก็ต้องการหยุดยั้งแผนการของเจ้าหญิง และรอยสัก Light Trigger ก็มีอยู่ 4 คน เปิดเผยมาแล้ว 3 ก็คือเจ้าหญิงบีบีแล้วก็พระเอกละครับ ทั้งเจ้าหญิงกับบีบีนี้รู้สึกว่าจะโหดมาก พระเอกนี้ยังกระจอกอยู่เลย ประมาณว่ายังไม่รู้จักวิธีใช้ละครับ คงเพราะพระเอกเพิ่งได้มา เอาเป็นว่าหลังจากนี้คงจะได้ดูอะไรโหดๆของพระเอกบ้างละครับ แต่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีแล้วครับเลย
Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you.